สวัสดีครับ พ้อกับช่องทนายพากินพาเที่ยวเด้อครับผม มื้อนี้กาวันที่ 12 กุมภาพันธ์ 2568 ครับผม วันนี้ก็เป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาครับผม นั่นก็คือวันมาฆบูชาครับผม วันนี้ทนายกะ
นะครับ อีกสักครู่หนึ่ง
มาอยู่ที่
พระจันทร์เต็มดวงก็จะ
วัดป่าใหญ่นะครับ
พ้นขอบฟ้าขึ้นมานะครับ
หรือวัดมหาวนารามนะครับ
แต่ในตอนนี้ที่เรามองเห็น
ตำบลในเมือง
เบื้องซ้าย
อำเภอเมือง
ด้านทิศตะวันตกของท่าน
จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ
ดวงหนึ่ง
อีกเช่นเคยครับผม
ก็จะเป็นดาว
มาทำบุญนะครับเนาะ
เห็นตอนเย็น
มาฟังสวดพระพุทธมนต์นะครับ
นะครับ หรือดาวศุกร์
บรรยากาศ
นะครับ
ทำวัตรครับ
แต่ถ้ามันขึ้น
สวดมนต์ครับ
มองเห็นตอนเช้า
ช่วงกลางวันนะครับ
ก็จะเรียกว่าดาว
เย็นๆ 3 โมงกว่า
นะครับ แต่ว่ามันเปลี่ยนเวลาขึ้น
นะครับ ทนายก็ทำวัตรสวดมนต์แปล แล้วก็
ดาวสว่าง
สวดมนต์นั่งสมาธินะครับ สองคาบ สองคาบเพิ่งเสร็จครับผม
ดาวศุกร์
ช่วงกลางคืนมาก็
เห็นชัดเจน
เพิ่นก็จะประกอบพิธีนะครับ
บูชาในปีนี้ด้วย
กำสวดมนต์นะครับ เวียนเทียนครับผม
เป็นสิริมงคลยิ่งที่
โดย
ดาว
วันนี้นะครับ
ได้มาเรียนกันพร้อม
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ จะมาเป็นประธานนะครับ พิธีเปิดงานนะครับ นี่เป็นประธานในพิธี ช่วงนี้ท่านผู้ว่าก็น่าจะอยู่วัดศรีอุบลเลยครับ อีกแห่งหนึ่งครับผม กำลังเป็นประธานอยู่ที่วัดศรีอุบลกับภายในเมืองคือกันนะครับ
ความสำคัญ
บ่ไกล บ่ไกลจากนี้ครับผม
มาฆบูชา
เดี๋ยวสักครู่สักพักนะ
ก็จะ
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีก็
พุทธศาสนิกชน
สิมาเป็นประธานนะครับ ในพิธี
เป็นวันที่องค์สมเด็จ
เวียนเทียนเนื่องในวันมาฆบูชานะครับ
ธรรมเป็นครั้งแรก
ที่ในวัดมหาวนาราม
จำนวน 1,250 รูปนะครับที่มาประชุมกันอย่างพร้อมเพรียง
แห่งนี้ครับผม ก่อนเพิ่นจะประกอบพิธีทนายก็
ซึ่ง
มาถ่ายบรรยากาศเนาะ ภายในวัด แล้วก็ตรงหน้าวิหาร แล้วก็หน้าพระอุโบสถนี่ครับ
อุปสมบท
ที่เพิ่นจะประกอบพิธีนี่ครับผม นี่ครับ
อุปสัมปทา
ให้เบิ่งนะครับผม
โดยพระพุทธเจ้า
ก่อนเพิ่นจะ
ผู้อุปสมบทให้ แล้วก็
จะทำพิธีนะครับ
การแสดงพระธรรมเทศนาขององค์
แห่เทียน นะครับ เวียนเทียน
สัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ
เนื่องในวันมาฆบูชา
โดยพร้อมเพรียงกันโดยไม่ได้
ประจำปี 2568
แล้วก็มา
ครับผม
นะครับ
เขาไม่ได้มาทำว่านั่น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ไม่มี เอาแค่นั้น ก็ทีนี้ทุกคนจะบอกว่า
ถ้ามีหาเจอไหมลูก ขอบอกว่า
ก็ตอนนี้มันเสียแล้วไง มันไปเยอะแล้ว
บรรยากาศครับผม ประชาชนนะครับที่มารอนะครับเวียนเทียนนะครับ แต่ว่าก็รอทำพิธีนะครับ มาฟังสวดนะสวดพระพุทธมนต์ครับ สวดพระพุทธมนต์แล้วก็พิธีเวียนเทียนนะครับเนื่องในวันมาฆบูชาเป็นทางการครับ
ขออนุญาตนำเรียนกำหนดการนะครับท่านผู้มีเกียรติที่กำลังจะเดินทางมาถึงและกำลังมาถึงนะครับ
แต่ว่าก็มีประชาชน นะครับบางส่วนมาแล้วก็เวียนเทียนก่อนนะก็มีครับ
เมื่อเวลา
ตอนกลางวันก็คนหลายๆครับผม
19 นาฬิกาโดยประมาณนะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีท่านว่าที่พันตรีอุดศักดิ์น้อยสุวรรณนะครับ เดินทางมาถึงบริเวณพิธีนะครับ พิธีกรจะได้เรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี
19 นาฬิกาครับ
จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย
ผู้ว่าสิมาฮอดครับผม
ซึ่งก่อนหน้านั้นนะครับจะได้กราบนิมนต์ท่านพระมหาธรรมชาติวิสุทธสัทโธนะครับได้ประจำที่ธรรมาสน์แสดงพระธรรมเทศนา เมื่อท่านพระมหาธรรมชาติวิสุทธสัทโธนะครับประจำที่อาสนะเรียบร้อยจะได้เรียนเชิญท่านผู้ว่าจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยอาราธนาพระธรรมนะครับจบแล้วท่านพระมหาธรรมชาติวิสุทธสัทโธจะได้แสดงพระธรรมเทศนาตามเวลาสมควรนะครับจบแล้วพิธีกรสงฆ์ได้อาราธนาพระปริตรจากนั้นพระสงฆ์10
ดีครับ <laughs> ถ่ายคลิป
รูปนะครับประกอบพิธีเจริญพุทธมนต์จบแล้วประธานในพิธีพร้อมกับท่านผู้มีเกียรตินะครับร่วมกันถวายการเทศน์ถวายไทยธรรมแด่พระสงฆ์ที่ประกอบพิธีเจริญพุทธมนต์จากนั้นพระสงฆ์อนุโมทนาประธานกรวดน้ำรับพรเสร็จแล้วประธานสงฆ์และผู้ร่วมพิธีหันหน้าไปยังพระประธานในพระวิหารหรือพระอุโบสถนะครับเพื่อกล่าวคำบูชาดอกไม้ธูปเทียนเนื่องในวันมาฆบูชา จากนั้นประธานสงฆ์จุดเทียน
ผ้าไตรครับผมผ้าไตรแล้วก็เครื่องไทยธรรมครับผม
จากเทียนบนโต๊ะหมู่บูชาพระรัตนตรัยนะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี
ตอนนี้รอท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีมาครับ
จุดเทียนต่อจากประธานสงฆ์และผู้ร่วมพิธีที่จุดเทียนต่อจากท่านประธานจนครบแล้วนะครับพระสงฆ์
จุดเทียนครับผม เพิ่นกำลังอยู่วัดศรีอุบลอยู่ครับ เสร็จแล้วมันก็จะเดินทางมานี่ครับผม
จะพร้อมกับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีจะได้นำพุทธศาสนิกชนและท่านผู้มีเกียรติหัวหน้าส่วนราชการนะครับเวียนเทียนรอบพระอุโบสถรอบพระวิหาร
นี่ครับ พระสงฆ์ก็
จำนวน 2 รอบนะครับก็เป็นเสร็จพิธีในการประกอบพิธีมาฆบูชา
รอ เจริญพระพุทธมนต์อยู่ครับ
ประจำปีพุทธศักราช 2568ในวันนี้ครับ
น้องบอกว่าจะมาวันอังคารพี่ก็รอ
ในขณะนี้ท่านประธานพิธีกำลังเดินทางมาถึงนะครับอีกสักครู่หนึ่งท่านจะเข้าสู่พิธี
ประชาชนก็มาแล้วก็เวียนแล้วก็มีครับตะเวนบ่ครับเวียนกันไปตะเวนครับ
แล้วก็ขอเรียนเชิญพี่น้อง พุทธศาสนิกชนทุกท่านนะครับเข้านั่งที่รับรองให้เป็นที่เรียบร้อยครับ
ช่วงหัวค่ำนะคนเยอะๆครับผม
เข้าทีเดียวรอรับผู้ว่า
นี่ครับบรรยากาศนะครับ ประชาชนครับผม กำลังเวียนเทียนอยู่ครับ ส่วนหนึ่งกำลัง เวียนเทียนนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็ กำลังรอผู้ว่านะครับ มาเป็นประธาน นะครับ ในการเจริญพุทธมนต์ และก็ประกอบพิธีการเวียนเทียนนะครับ 19 นาฬิกาเพิ่นสิมาฮอดครับ นะครับ บรรยากาศทั่วไปประชาชนก็ ผู้บ่ มีธุระเนาะบ่รอก็ มาก็ เวียนเทียนครับผม เวียนสามรอบนะครับ รอบพระวิหารนะครับนี่ครับ พระเจ้าใหญ่อินแปลงนะครับ พระครูบานคู่เมืองแล้วก็ ด้านนั้นก็เป็นพระอุโบสถนะครับคู่กันครับผม ครับ นายก็ถ่ายบรรยากาศ ให้เบิ่งครับผม ครับผม นี่ก็จุดหนึ่งครับ มุมหนึ่งครับ ด้านข้างพระวิหารครับ ตัวนี้ด้านข้างพระวิหารนะครับ นี่ครับ ต้นมะขามครับเนี่ย นี่ครับ
เออตั้งใบตั้งหากมันผลไม้กันหมด
ประชาชนก็เข้ามา ตัวนี้ก็เป็นดอกไม้นะครับเนี่ย เทียนครับ เป็นเทียนที่เป็นดอกไม้นะครับ สำหรับบูชาครับ เป็นกระทงนะครับ เทียนดอกไม้กระทงนะครับ ยอด ปัจจัยลงตู้ครับก็เอาไปลอยตรงนั้นนะครับผม
ท่านว่าที่พันตรี อดิ
นี่ครับด้านข้างพระวิหารครับ
ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี ท่านให้เกียรติมาเป็น
จุดนี้ก็ จุดปักธูปปักเทียนครับ
ประกอบพิธีเป็นที่เรียบ
เวียนแล้วก็เอาธูปเอาเทียนมาปักไว้นี่ ตรงนี้ก็เป็น วางดอกไม้ครับผม นะครับ วางดอกไม้ครับ
ในลำดับนี้ขอกราบนิมนต์ พระมหาธรรมชาติวิสุทธสัทโธนะครับรองเจ้าคณะอำเภอสำโรงผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดมหาวนารามได้ประจำที่ ธรรมาสน์ครับขอกราบนิมนต์ครับ
นี่ครับ จุดบูชาดอกไม้ธูปเทียนครับผม ด้านในก็เป็น พระพุทธรูปนะครับ ปางต่างๆนะครับอยู่ด้านใน
กราบนมัสการ ศักดิ์ น้อยสุวรรณ ได้กรุณาจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย และจุดเทียนส่องธรรมเป็นลำดับต่อไป ขอเชิญครับ
ครับ บรรยากาศแห่เทียนในวัดป่าใหญ่ครับ วันมาฆบูชา 12 กุมภาพันธ์นะครับ 2568 นะครับ ประชาชนก็เยอะครับผม หลายครับ แต่เว็นนะครับ แต่หัวค่ำนะครับ นี่ครับ บูชาดอกไม้ธูปเทียนนะครับ ตรงนี้จุดนี้ครับผม ในด้านข้างเด้อครับ ด้านหน้าทางโน้นครับ เนาะ นี่ครับ ประชาชน
Dutiyampi
ครับ ที่เห็นนี่ก็คือด้านข้างเด้อครับผม
Visuṃ
ด้านที่ทนายถ่ายวิดีโอมาเมื่อกี้นี่ครับ นะครับ ด้านเพิ่นรับนะครับ บูชาดอกไม้ธูปเทียนในการเวียนเทียนนะครับ นี่คือด้านข้างพระวิหารนะครับ พระเจ้าใหญ่อินทร์แปลงครับผม บรรยากาศค่ำคืนนะครับ สวยงามครับผม
Namo tassa bhagavato arahato
นี่ก็แปลนไปเรื่อยๆ ครับ อันนี้ด้านหลังครับผม
Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa.
Namo tassa
เดี๋ยวทนายจะพาไปเบิ่งด้านหลังเลยครับ
Arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa.
นี่ครับ
Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
ด้านหลังจะมี ท้าวเวสสุวรรณนะครับ
Saraṇaṃ gacchāmi.
Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
ท้าวเวสสุวรรณ และก็มหาอำมาตย์นะครับ
Gacchāmi.
องค์โพธิสัตว์ซ้ายขวาครับที่เห็นนะครับ
Gacchāmi.
Saṅghaṃ saraṇaṃ
ที่อยู่ระหว่างซ้ายขวาของ
Dutiyampi
องค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับผม
Gacchāmi.
นั่นคือองค์มหาอำมาตย์นะครับ องค์ปุริสาสซ้ายขวา
Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi dhammaṃ
ผ้าแดงเขียนชื่อนะครับ เอามาบูชา แล้วก็ดอกไม้แดง ส่วนมากจะเป็นดอกกุหลาบครับ ดอกกุหลาบครับ แม่นเลยครับ งวดหนึ่งผมมาจุดนี่ คันโดนมาจุดนี่ เว้นงวดสองงวดมาจุดนี่ เขาตรงเลยครับ ยังเว้นมา หรือว่าช่วงกลางวันหรือช่วงกลางคืนเนี่ย ประชาชนเนี่ยสิเข้ามาถวายสักการะบูชานะครับ ขอโชคขอลาภขอพรจาก
Sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
ท้าวเวสสุวรรณนะครับ นี่ก็องค์ปุริสาสซ้ายขวาครับผม
Sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Kāmesu micchācārā
นอกจากท้าวเวสสุวรรณแล้วก็จะมีนะครับ พระพิฆเนศ แล้วก็พระราหูนะครับ ถัดไปนะครับ
Veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
สวยงามครับ
Musāvādā veramaṇī
องค์ท้าวเวสสุวรรณเนี่ยมีคนมาขอพรสักการะนะครับ บ่ได้ขาดครับผม เบิดมื้อนะครับ กลางคืนก็มีครับ ทุกวันไม่ได้ขาด แต่ก็เยอะมากนะครับ เพิ่นให้โชคให้ลาภแม่นด้วยครับ ครับผม
Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
นี่ครับ บรรยากาศ ประชาชน
Pañca sikkhāpadāni.
พุทธศาสนิกชนมาเวียนเทียนก็มาเรื่อยๆครับ ตอนนี้เพิ่นกำลังทำพิธีอยู่เนาะครับผม ตอนทนายติดคลิปอยู่ <laughs> ครับ คลิปต่อเนื่องก็เลยบ่ได้ไปนั่งกับเพิ่นครับ เดี๋ยวสักครู่แล้วทนายสิทำพิธีนำเพิ่นครับ เพิ่นสวดมนต์นะครับวันนี้ ครับผม
Brahmā ca lokādhipatī sahampati ca añjalī adhivaraṃ ayācatha santīdha pārājikajātikā desetu dhammaṃ.
สำหรับคลิปนี้ทนายก็ขอปิดคลิปไว้แค่นี้เด้อครับผม พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
Idāni tassa.